กระทรวงศึกษาธิการประกาศพร้อมเป็นเจ้าภาพการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนครั้งที่ 13 และการประชุมที่เกี่ยวข้องในหัวข้อพลิกโฉมการศึกษาสู่ยุคดิจิทัล Transforming Education in the Digital Era ระหว่างวันที่ 23-26 สิงหาคม 2567 ณ จังหวัดบุรีรัมย์ ในงานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ในฐานะประธานการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียน ขอเชิญชวนชาวไทยทุกคนร่วมสนับสนุนและเป็นหนึ่งในการเป็นเจ้าภาพการจัดการประชุมครั้งนี้ เพื่อผนึกพลังในการทำงานร่วมกัน สู่การพลิกโฉมและกำหนดอนาคตการศึกษาในยุคดิจิทัลของประชาคมอาเซียน ให้ประสบความสำเร็จอย่างมั่นคง เข้มแข็ง และยั่งยืนต่อไป
Welcome to บุรีรัมย์